อะไรเลยนะ นัดอื่นนะดีใจนะชอบ โอเคกลับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โลโซวันนี้อยู่กับสล็อตเอ็กโอสองสามสิบ อ่า วันนี้อยู่กับของโจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์สล็อตโจ๊กเกอร์นั่นไม่ใช่เกมโจ๊กเกอร์นี่มัน เกมโจ๊กเกอร์อยู่แล้ว โจ๊กเกอร์มิสเน็ตแมทเน็ต มา ดูที่ปีหน้าวะไม่ได้ เอาไป ผมเป็นเหลือยี่สิบไป โมได้วะ ได้ดิ ไป ไปแบบรัวๆท่านผู้ชม ไป โอเคมา มันมาอยู่ในเกมโพไซดอนยังไง เฮ้ยสูตรฟรีสปินได้ด้วย ขอรอสองร้อยก่อน ไป โอ้ยยังไม่ได้ดู intro เลยอ่ะ ห้า โอ้ยกล่องไม่ได้ดีกว่า คือไงผมก็ยังไม่ได้ดู intro intro ดูไม่ได้ด้วยในฟิลิปปินส์นะ อืม ดูไปเท่าไหร่สองร้อย โอ้วายมาเยอะ โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ผมดู intro ก่อน เพราะถึงก็ไม่ได้ดู intro เลย intro บ้าลินฟอรู้ผิด มันเล่นยังไงอ่ะ มันก็ ปกตินี่ อ๋อห้ากล่องพันหนึ่งคูณเข้าไปอีก โพไซดอน วาย แปด มา สามร้อยไป มา ร้อยห้าสิบ เอาดิ สวย ยาวไปเกมเนี้ย สิบห้า อย่าเกลือแล้วกัน อืมอืม อืมอืม โอ้โห เอาดิ ตกมาได้นี่หว่า เข้าอีกสิบห้าเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะท่านผู้ชม เพิ่มอย่างเดียว อ่ะไอแม่งเกมค้าง โอ้ ไป โหสวยว่ะ แต่ไม่ได้ เอาดิ ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย สี่สิบห้าแล้วอะ โอ้โห เอามึงเข้าอีกดิ แม่งบัก แม่งสิบหกหกสิบมีจะเป็นแล้วอะ ดู เกมแม่งบัก อ่ะแม่งเข้าอีก ตกใจ ก็คือหกสิบบาทกูได้พึ่งมึงพึ่งได้มาสี่ร้อยเลยนะไอ้หกสิบฟิลิปปินส์นี่นะ หกสิบ free spin ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ รอถอนเดียว แต่มันวายมันไม่เข้าเลยอะ free spin free spin มันเยอะก็จริงฮะ อ่ะดูดิ มึงได้ห้าร้อย อ่ะไม่เข้า ยุไปเข้าอย่างเดียวเลย อ่ะไม่เข้า เสือก เสือกซื้อแค่เท่าไหร่ผมซื้อแล้วสามร้อย โอ้หกสิบทีได้มาห้าร้อย ยูจะแตกอีเกม ไปแบบรัวๆเอา ขาแม่งมันหน่วงอ่ะ เกมแม่งหน่วง เอาอีกสิบห้า แม่งเอ้ย เจ็ดสิบห้าแล้ว โอ้โห เอ้ย ไอ้เหี้ยกูติดอยู่ในลูก แล้วกูจะออกมาได้ไหมเนี่ย โอ้ ประวัติศาสตร์ free spin เก้าสิบท่านชม ดูดู เห็นไหม เห็นไหม ไอ้เหี้ย free spin เก้าสิบ เกมแม่ง เหี้ย สุดยอดจริงๆแต่แม่งมันไม่เข้าอะไรเลยนะ มาดูได้แค่นี้สามบาท สาม เอาแบบรัวๆเลยโอ้โหเหี้ยเหี้ย แมวนัดติดในลูกอ่ะ วายมาน้อยมากเลยนะ ขาแม่งหน่วง ฟิลิปปินส์เก้าสิบ ประวัติศาสตร์ผมเลยนะ โอ้ยกูติดอยู่ในลูป ไอ้ซาดปีละปีร้อยห้าที โอ้โห เฮียกูไม่ใช่ด็อกเตอร์สเต็งไงเฮียติดอยู่ในลูปเนี่ย ไอ้เฮียแล้วกูจะออกไปถอนไงเนี่ย อ่า ร้อยห้าทีก็คือได้แค่เนี้ยอย่างว่าผมเบ็ดสามบาท น้อย อ่ะเนี่ยสามบาทแตกมาพันแล้วนะ อยากได้วายแบบแถวเรียงยาวๆอ่ะ อย่ามานะไอ้สัตว์ บางคนนะ ถ้าเป็นท่านอื่นนะดีใจนะชอบฟรีสปิน แต่ผมเนี่ยแม่งอยากออกมากเลยตอนนี้ ที่แม่งติดลูก สิบเจ็ดทีแล้วเว้ยไกลหมดแล้ว อาจจะคลิปอาจจะยาวนะท่านผู้ชมตอนเนี้ย อ่ะแม่งกูติด ยำ โอ้ไอ้ โอ้ยอีมาดิ กูอยากออก เอีย พันหกแล้วไปรัวๆเลยมันรัวไม่ได้ด้วย อืม ศิลปินร้อยยี่สิบไอ้สัตว์ อย่านะมันเหลือสิบแปดแล้ว ตกใจหมด เออ โอ้ถ้าผมเล่นเบ็ดแล้วเท่าไหร่วะ เบ็ดละยี่สิบ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นแสนเลยเหรอ เกิดไปซื้อแค่สามบาท หมดแล้ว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  เหี้ยอย่าเข้าอีกนะ ไปเก้าที ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในหลืบ เฮ้ยหกทีเวนไป แม่งโคตรยาวอ่ะคลิปเนี่ย ไปหมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ย ทีนึง หมดแล้ว ร้อยยี่สิบได้มาพันแปด โอ้ยเอาโอ้โหกำไรแล้วเนี่ย ผมซื้ออีกทีดีกว่าคงไม่ติดหลักลูกอ่ะ มา ซื้อสี่ร้อย เบ็ดสี่บาทนี่หว่า บาทละร้อยเลยเหรอ อย่าได้สัตว์ไปเร็วๆเลย เหี้ยตกใจหมด โอ้ยแม่งมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ วายเข้ายากมาก อุ้ยร้อยหกสิบ ไอสัตว์ ไอสัตว์ อืมชอบไปต้องให้ด่าไอ้เหี้ย เฮ้ยหมดแล้วไอ้เหี้ย พอ เลิกว่าท่านผู้ชมแม่งยาวมากเลย ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยฟรีสปินร้อยยี่สิบโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้า อย่าลืมกดเข้ากลุ่ม ด้วยนะครับ กลุ่มอยู่ใต้คลิปเลย กลุ่มเป็นกลุ่มพูดคุยบวกแนวเกมโอเค แล้วเจอกัน แม่งย้อย โคตรยาว